สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ WOODY FM Special Confidence to be You Presented by Merz Aesthetics ผู้นำด้านนวัตกรรมความงามระดับโลก ก่อนที่เราจะมั่นใจนะครับ จะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายเราเนี่ยต้องมั่นใจซะก่อน เมื่อเรามีความมั่นใจแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีแล้วก็ดูดีกว่าที่เคยเป็นนะครับ แต่ถ้าจะให้มั่นใจยิ่งกว่าต้องมีข้อมูลที่เป๊ะด้วย แนะนำให้ทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เมอร์สคลับไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยใน อี พี นี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญรองศาสตราจารย์นายแพทย์วาสนพวชิรมนสวัสดีครับจากโรงพยาบาลรามาใช่ไหมคุณหมอ
สวัสดีครับ ใช่ครับผม
นะครับ คุณหมอเป็น เอ็กซ์เพรส ด้านไหนครับตอนนี้
ทางผิวหนังครับ
ชื่อทั้งเท่น่ารักแล้วก็โอ้โหไม่ไม่เคยเห็นชื่อแบบนี้วาสนพแปลว่าอะไรครับ
เอาจริงๆนะครับ คืออยากได้คำว่าวาสนาครับ แต่ว่าพอดีวาสนามันเป็นชื่อผู้หญิงฮะ
ครับ
พอเป็นผู้ชายเลยพยายามจะเปลี่ยนให้มันเป็นดูผู้ชายขึ้น ก็เลยเป็นวาสนพครับ เวลาแบบครูประจำชั้นน่ะเออประกาศเรียกชื่ออะก็จะแบบวาสนาวาสนา
ครับ
เราก็จะถูกเรียกว่าวาสนามาตลอดนะตอนเด็กๆใช่
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไม่ค่อยเรียกผิดแล้ว เหมือนคนสมัยใหม่ชื่อมันแปลกเยอะขึ้นน่ะ
ครับ
คนอ่านก็จะระวังกันมากขึ้น
ครับ วาสนพ
ครับผม
คือตอนนี้จะจำชื่อหมอได้เลยจำขึ้นใจเลยว่าหมอที่เราได้คุยด้วยใน WOODY FM ก็คือนายแพทย์วาสนพ
ครับผม
นั่นเองนะครับและเจ้าแม่แห่งวงการบันเทิงนะครับที่เป็นทั้งดีเจศิลปินดารานักร้องนายแบบนางแบบโอ้เป็นทุกอย่างไม่มีอะไรที่คนคนนี้ไม่เป็นในวงการของเรานุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิสมพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พูดชื่อเต็มยศเลยนะฮะ
สวัสดีฮะ พี่เปิดตัวนุ้ยซะยิ่งใหญ่มากเลยอะฮะ
พี่ไม่เคยพูดชื่อคุณเต็มยศขนาดนี้มาก่อนวันนี้เราจะได้มีโอกาสคุยกับทั้งนุ้ยแล้วก็อาจารย์ดุ๊กหลายเรื่องเลยที่คนให้ความสนใจโดยเฉพาะเรื่องความมั่นใจ Confidence to be you นะในความหมายของคุณหมอคืออะไรครับ
มันเป็นของที่มีค่าที่สุดที่มนุษย์พึงจะมีอะความมั่นใจเนี่ย แล้วมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณมีความรู้นะ แล้วคุณจะมั่นใจ แต่มันคือความพร้อมที่คุณจะเผชิญกับสถานการณ์นั้นๆได้ และมันไม่ใช่ความพร้อมด้านจิตใจอย่างเดียว แต่มันต้องมีความพร้อมด้านร่างกายประกอบด้วย
อืม
และเมื่อความมั่นใจมันเกิดขึ้น ผมคิดว่ามันจะเป็นรากฐานที่ก่อให้เกิดความมั่นใจในระดับต่อๆไปได้ยิ่งขึ้น
ความมั่นใจในแบบของนุ้ยแหละนุ้ยคิดว่าส่วนไหนในร่างกายที่ทำให้นุ้ยมั่นใจมากขึ้น
นอกจากใจเราที่จะมั่นใจแล้วหน้าเราอะสำคัญมากเลยนะฮะพี่วูดดี้เพราะทุกอย่างมันมันจะออกมาที่หน้าของเรา
อืม อืม
คนเราก็จะเห็นกันที่ใบหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าเราต้องพร้อมก่อน
การทำสวยที่ที่เกิดขึ้นในชีวิตครั้งแรกของนุ้ยคือเมื่อไหร่
อุ้ยนานมาแล้ว เป็นสิบกว่าปีมาแล้ว คือนุ้ยว่าสิ่งที่นุ้ยทำก็คือสิ่งที่ทุกคนทำกัน นั่นก็คือการเติมโบ ในวงการเราอะฮะหน้าใหญ่ไม่ได้ หน้าบานไม่ได้ แล้วเราเป็นคนหน้าใหญ่อยู่แล้ว เราเห็นเพื่อนเราหน้าเล็กๆอย่างเงี้ยฮะแล้วไปยืนเทียบหน้ากับเขา เราก็จะกลายเป็นคนหน้าใหญ่แล้วยิ่งโทรทัศน์มันยิ่งขยายหน้าเราขึ้นไปอีก การเติมโบก็คือทางเลือกแรกที่จะเลือกให้กับชีวิตตัวเองในการเข้าสู่วงการบันเทิง
ฟังจากคุณนุ้ยแล้วเดี๋ยวเรามาถามคุณหมอหน่อยดีกว่านะครับว่าต้นกำเนิดของโบบริสุทธิ์เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยมันมาจากไหนครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมากกว่าสิบปีด้วยซ้ำ มันคือ ยี่สิบ กว่าๆปีด้วยซ้ำ
ครับ
ถ้าเป็นโบที่ตัวแรกที่ทุกคนรู้จักคือโบอเมริกา
อืม
อันเนี้ยทุกคนรู้ อ่า เวลาฉีดไปริ้วรอยหาย กล้ามเนื้อที่มัน หดรัดตัวอยู่มันก็คลายออก อันนี้คือโบอเมริกา แล้วทุกคนก็รู้ว่าเออดีได้ผล
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพอสักประมาณ
ครับ
สิบ กว่าๆปีที่แล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีโบอังกฤษ โบเกาหลี โบจีน พวกเนี้ย
มีหลายโบเลย
มีหลายโบเลย ข้อดีคืออะไรสำหรับรุ่นหลังๆ ก็คือราคาก็จะถูกลงสำหรับคนไข้ก็จะเข้าถึงง่ายขึ้น เพราะว่าตัวที่รุ่นต่อๆมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
คุณวู้ดดี้หรือคุณนุ้ยน่าจะเคยได้ยินแบบว่าถ้ามันถูกลงอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบฉีดเยอะขึ้นดีไหมยกตัวอย่างเช่นเอาเหมาขวดไปเลยเหมาขวดไปเลยอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหม
อืมอืม ครับ
เออนั่นนะฮะมันก็จะเป็นที่มาว่าโบรุ่นถัดๆมาเนี่ยก็จะพยายามใช้ในปริมาณที่มากขึ้นได้เพราะราคามันถูกลง
ครับ
เออสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอคุณใช้เยอะต้องเข้าใจก่อนว่าโบพวกนี้คือโปรตีนโปรตีนมันก็คือสารสารหนึ่งอะที่เข้าไปในร่างกายอะเข้าไปปุ๊บร่างกายมันจะมองเห็นแล้วมันจะเกิดการต่อต้าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ปริมาณเยอะมันก็มีสิทธิ์ต่อต้านได้
อ
นะครับ
ืม
หลังๆมันก็เลยกลายเป็นว่า
ที่เขาเรียกว่าดื้อโบ
บางคนจะเรียกอย่างนั้นก็ได้มันก็คือการไม่ตอบสนอง
ครับ
จากเดิมที่เคยตอบสนองพอมันเริ่มดื้อเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าจะไปใช้อะไรก็ใช้ไม่ได้ไปพักใหญ่ๆต้องให้ร่างกายมันลืมมันไปก่อน
อืม เพราะเราเข้าใจว่ามันดื้อเท่านั้นเอง
ใช่
แต่เราไม่ไม่ได้มีข้อมูลเรื่องนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ว่ามันอาจจะเป็นโบอีกแบบหนึ่ง
อืมถูกต้อง
ที่ทำให้มันดื้อว่าง่ายๆ
ถูกต้องครับถูก
ใช่
ใช่ไหมครับ
มันกลายเป็นแบบว่าเราไม่ได้มีความรู้ด้านนี้
ครับ
เราเลยเป็นการเปลี่ยนร้าน
อืม
ย้ายร้าน ย้ายคลินิกไปเรื่อย
อืม
ๆ เออ พอย้ายปุ๊บก็ไม่รู้สึกแบบว่า ก็ไม่ได้ดีขึ้นมา
อืม
จนหยุดฉีดทิ้งตัวเองยาวเลย เพราะเข้าใจมาตลอดชีวิตว่าไม่ได้แล้ว
อืม
มันเติมไม่ได้
อืม
เพราะเติมแล้วมันก็ไม่เห็นผลเราดื้อไปแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จนมาตอนในยุคหลังเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้ก็ถึงจะกลับมา
ครับ
หลังจากนั้นไปอีกก็คือสิบปีที่ผ่านมาที่คุณวูดดี้พูดถึงก็คือโบบริสุทธิ์ที่พูดถึงขึ้นมาตัวนี้เอาไว้ตอบโจทย์กับคนที่ดื้อโบ
อืม
ตัวนี้โมเลกุลมันจะเล็กพอมันเล็กเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาที่เคยดื้อมามาใช้ตัวนี้ก็อาจจะพอใช้ได้
อืม
หรือบางคนที่ยังไม่เคยเข้าสู่วงการโบก็จะมาเริ่มใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าโอกาสที่จะดื้อมันน้อยคุณจะใช้ปริมาณมากแค่ไหนก็ได้
ยังไงยังไงนะ ถ้าเพิ่งเข้ามาในวงการทำไมต้องเป็นตัวนี้เพราะว่า
หมายถึงว่าเพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่โมเลกุลมันเล็ก
อืม
เพราะฉะนั้นร่างกายจะมองไม่เห็นมันจะไม่เคยเกิดการต่อต้าน
ครับอืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเคสใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเราจะแนะนำว่าเอ้ยใช้ตัวบริสุทธิ์ไปเลยดีไหมเริ่มตั้งแต่แรกเขาเรียกว่า get the right start
ครับ
นะคือถ้าคุณเริ่มอย่างนี้ไปเลยเนี่ยอนาคตคุณจะใช้มากใช้น้อยใช้อะไรมันก็ไม่มีปัญหา
ทำไมถึงแนะนำให้เริ่มต้นโบโดยการโบบริสุทธิ์
คือถ้ามันมีของที่ปนเปื้อนกับของบริสุทธิ์
อืม
คุณวูดดี้อยากเลือกอะไร
ของบริสุทธิ์
ใช่มันไม่ต้องแนะนำมันเข้าใจได้ครับ
อืมอานุ้ยตกลงแล้วที่ผ่านมาแล้วยังไงต่อก็ก็เลิกเติมแล้วยังไง
เออทำไมต้องไม่ฉีด
หยุดเลย หยุดเติมโบเลยครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
เออ เออ
เชื่อไหมครับคุณหมอ นุ้ยไม่เคยกินเลยหมูกระทะ
ครับ
กลัวหน้าห้อย
หมายถึงกลัวห้อยหรือว่ากลัวที่เติมไปแล้วมันเสียหายครับ
ใช่ หลายอย่างครับหมอ คือทั้งที่เติมแล้วแบบว่าเดี๋ยวจะไหลบ้าง หรือเดี๋ยวจะสลายบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผมคือที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันก็สลายได้ด้วยความร้อนจริงแต่ผมจะบอกเลยว่าผิวหนังของเราเนี่ยมันเป็นปราการที่กั้นไว้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะเกิดอะไรกับข้างในในข้างนอกมันต้องไปก่อนนะครับ
อืม อ๋อ
เพราะนั้นสบายใจได้ความร้อนถ้ามันเป็นความร้อนที่เยอะแล้วมันเข้าไปในผิวแล้วมันไปร้อนในผิวอะอันนั้นมันจะเป็นเป็นอย่างที่คุณนุ้ยเชื่อ
ฮะ อ๋อ
แต่ถ้าความร้อนที่มันแบบกระทบอยู่ข้างนอกอะเข้าไปแล้วมันไม่ได้เยอะเนี่ยมันไม่เป็นไรนะเพราะขนาดผิวข้างนอกมันยังไม่ไม่ไหม้เลยอะเพราะนั้นข้างในมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นที่จะแนะนำก็คือชีวิตประจำวันที่มันมีความร้อนอาบน้ำอุ่นไปอบซาวน่าร้อนเนี่ยมันไม่ได้ร้อนเข้าไปข้างในเยอะแต่ถ้าเป็นความร้อนที่มันเข้าไปเลยอย่างเช่นเลเซอร์หรือหัตถการบนใบหน้าที่มันมีความร้อนนะเราจะให้เลี่ยงสักช่วงหนึ่งหลังฉีด
อืม ฮะ
ครับผม
เคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการทำสวยแล้วก็มีความเสี่ยงที่ใบหน้าของเราบ้างไหมนุ้ย
อุ๊ย หลายอย่าง
อ่าเราที่ที่เล่าได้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 
เคยพลาดมาแล้ว
เออ
หมายถึงว่าเติมแบบเต็ม
คือ
เติมเต็มที่เลยพี่วู้ดดี้
อืม
ตอนเด็กๆตอนนั้นก็คือเอะอะก็คืออยากใส่เข้าไปอยากเพิ่มเข้าไป
อ
คิดว่ามันเยอะแล้วดีพี่วู้ดดี้
ืม ครับ
ปัญหาอย่างของนุ้ยที่เจอก็คือใต้ตานุ้ยมีปัญหา
อืม
ความไม่รู้ของนุ้ยคือนุ้ยคิดว่าหมอคนไหนก็ได้ คำว่าหมอปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าเป็นหมอเขาก็จะเติมใต้ตาให้เราได้หมดทุกคน ความคิดนั้นผิดเลยพี่วู้ดดี้
อืม
เพราะว่านุ้ยเข้าคลินิกคลินิกหนึ่งแล้วก็ไปให้คุณหมอบอกเอ้ยกำลังทำหน้าอยู่แล้วก็คุณหมอฮะเติมใต้ตาให้หน่อยก็แล้วกัน
อืม อืม
หมอก็ฉีดตรงๆตรงลงไปเลยฮะ
ครับ อ่า
ฉีดตรงลงไปเลย เติมปุ๊บ ปรากฏว่าใต้ตาฮะเป็นคลื่น เป็นคลื่นเลยจนแบบว่าเขาก็ต้องใช้วิธีการใช้ความร้อนสลายอะฮะ
ครับ
อืม
คุณหมอเขาก็แบบว่ารอดูก่อนไหมอะไรเงี้ย เราบอกเรารอไม่ได้ เราทำงานเราต้องเจอคน เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นคลื่นแบบนี้มันสะดุดตาคนเราทำงานไม่ได้หรอก
ยิ่งยิ้มยิ่งเห็นชัด
อืม
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ เลยต้องเปลี่ยนที่ย้ายที่ไปให้เขาแบบฉีดสลายให้อะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณนุ้ยโชคดีอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสารที่ไปฉีดมามันสลายได้ก็คือดี
อืม
ซึ่งสลายได้ถูกต้องใช่ไหม
สลายได้ฮะ
เออคือบางคนไปฉีดสารบางอย่างที่มันสลายไม่ได้อะ
อืม
ก็กลายเป็นต้องไปผ่าตัดขูดออกแทนอะ
โอ้ยอันตรายนะครับ
ยิ่งยิ่งเป็นเรื่องอะ
นุ้ยนุ้ยพอจะเข้าใจไหมว่าฟิลเลอร์ช่วยในเรื่องไหนตอนนั้น
ครับ
เติมเต็ม
อืม
ฟิลเลอร์จะเติมเต็ม
อืม
ซึ่งส่วนมากนุ้ยอ่ะจะไม่ค่อยเน้นเติมเต็ม เพราะว่าหน้าเราใหญ่อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นนุ้ยจะเป็นแนวแบบเอาออก
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นโบมากกว่า
อืม เข้าใจถูกไหมครับสำหรับคุณนุ้ย
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับฟิลเลอร์ก็คือสารที่มันเติมเข้าไปในส่วนที่มันพร่อง
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
ซึ่งอย่างของคุณนุ้ยเนี่ยมันไม่ได้พร่องเยอะมันไม่ได้เป็นร่องแอ่งลงไปอ่ะ
ครับ
ฮะ
เขาเข้าใจถูกแล้วครับ
ครับ
ฮะ
ก็ถือว่าเป็นคนที่เข้าใจ
ใช่แล้วก็แก้ไขสภาพปัญหาที่ตรงจุด
ครับ
อ่า
อืม
คุณหมอครับมันมีส่วนไหนหรือว่าวิธีไหนที่ที่เราไม่ควรใช้ฟิลเลอร์ในการเติมเต็มบ้างไหมครับ
จริงๆมันเติมได้ทุกส่วนอะที่มันพร่องแล้วมันต้องการปริมาตรที่เพิ่มขึ้นมามันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งไหนของใบหน้าแต่มันอยู่ที่ส่วนข้างในหน้ามากกว่านั่นหมายความว่าต้องเข้าใจว่าฟิลเลอร์มันเป็นสารหนืดถ้ามันเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดปุ๊บมันจะเกิดปัญหาทำให้เลือดมันอุดตันพอเลือดอุดตันก็คือเนื้อเยื่อตรงนั้นก็จะขาดเลือด
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าจะตอบคำถามคุณวู้ดดี้ว่าส่วนไหนที่ไม่ควรก็คือส่วนที่ในเส้นเลือดนั่นเอง
อืม
นะครับ โดยที่ถ้าเราพูดถึงตำแหน่งบนใบหน้าเนี่ยที่เสี่ยงที่ฟิลเลอร์มันจะเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดได้ง่ายเนี่ยก็คือจมูกหว่างคิ้ว
อืม อืม
นะ ตรงนี้มันจะมีเส้นเลือดใหญ่ บางทีถ้าสมมติว่าฟิลเลอร์มันเกิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันไปอยู่ในหลอดเลือดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปอุดเลือดที่ไปเลี้ยงตรงผิวหนังบริเวณนี้รวมทั้งตา
อืม
ซึ่งเรากลัวมาก
ครับ ครับ
ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยฉีดแล้วตาบอดหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะมันไปอุดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตา มันฉีดได้ทุกตำแหน่งแต่ตำแหน่งเสี่ยงก็น่าจะเป็นตรงบริเวณจมูกกับตรงหว่างคิ้ว
ครับ ครับ
ขนลุกทั้งตัวเลยผ่านมาแล้วเหมือนกันฮะ
ทำไม เรียบร้อย
เรียบร้อย
เป็นยังไง
ก็คือบาปบุญ
โอ้
เรียกว่าพระคุ้มครอง
ครับ
ว่ายัง ยังรอดมาได้
<laughs>
อืม
ยังรอดมาได้
เออ
นุ้ยเติมฟิลเลอร์ตรงดั้งจมูกฮะระหว่างตาเลย
อื้อฮือ
ครับ
ตอนนั้น
เสี่ยงมากผมบอกเลยครับ
คุณหมอก็คงจะเป็นยุคเก่าๆที่แบบยังไม่มีแบบคนที่มีปัญหาด้านนี้เยอะๆ
อืม
ครับ
อืม
เช่นแบบว่าตาบอดหรืออะไรเงี้ยฮะ หรือมีปัญหาไหลเข้าตา
อืม
นุ้ยก็เติมไปตรงระหว่างตา แต่มันปรากฏว่ามันใช้ได้ในยุคนั้น
อืม
นุ้ยเลยจะไปขอเขาเติมอีก ปรากฏว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ค้นพบว่า
อืม
มันเริ่มมีข่าวใช่ไหมครับอ่าพอถึง
มีข่าวเยอะ
อืม
จุดหนึ่งนะมันทำไปเยอะๆมันเจอเคสครับ
ครับ
ครับก็จะกลายเป็นว่าหมอกลุ่มหนึ่งก็จะรู้ว่าฉันจะไม่ทำแล้ว
อืม
เท่ากับว่าคุณนุ้ยกำลังจะพูดออกมาว่าไปอีกรอบหมอไม่ทำให้แล้วใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ ไปอีกรอบหมอไม่ทำให้แล้ว
อืม ก็มันมาจากการเรียนรู้และประสบการณ์นุ้ยถือว่าโชคดีมาก
ใช่ครับ
เพราะแต่ละอย่างที่คุณบอกมาเนี่ยมัน มันเกือบจะไปอีกด้านหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
ฮะ
ยังไม่ ไม่ได้อันตราย แต่มันเกือบแล้วอะ
ใช่ การจะ
ใช่ไหม
ครับ
ฉีดเติมอะไรเข้าไปในหน้าเนี่ยนุ้ยว่าสำคัญมาก
อืม อืม
มันสำคัญมากๆเลย เพราะมันเข้าไปข้างในไงฮะ
ใช่มันเป็นของที่อยู่ในตัวเราอะคือมันไม่ได้แค่กับหมอหรือเทคนิคด้วยนะมันก็ขึ้นกับผลิตภัณฑ์ด้วยอะ
อืม ครับ ครับ ครับ
เทคนิคดีแต่ผลิตภัณฑ์ไม่ดีก็ไม่ได้
อืม
อย่างกลับไปที่เขาพูดตอนแรกๆเรื่องเป็นคลื่นอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งใต้
ครับ
อืม
ตาของเขา
ครับ
มันก็เลยดูเป็นก้อนๆ
อืม
อืม
แต่ถ้าไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะสมกับบริเวณผิวหนังบางๆมันก็อาจจะไม่เป็นอะไร
ครับ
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 อืม
เพราะนั้นมันเป็นองค์ประกอบระหว่างผู้ฉีดกับของที่ฉีดเข้าไป
ครับ
ครับ
แนะนำให้ทุกคนหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะครับ
ใช
เพ่ราะถ้าเกิดเรามีข้อมูลที่เป๊ะเนี่ย มันจะช่วยประหยัดเวลาเราไปอีกเยอะ แล้วก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยปลอดภัยกว่าอันตรายนะครับ เรื่องของนวัตกรรมอย่าง Ulthera
ฮะ
ได้มีโอกาสลองกับเขาบ้างหรือยัง แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ก็โอเคนะฮะเห็นผล
อืม
ยกดีทีเดียวเชียวล่ะ
เออ
ครับ
แฮปปี้ไหมผ่านไปสามเดือนลงตัวไหม
<laughs> เพราะว่า ทำมาครั้งแรกเลยในชีวิต
จริงเหรอ
แล้วก็ยก พี่วูดดี้
อืม
มันก็ยกดีทีเดียวเชียวล่ะ
ครั้งแรกเหรอ
ฮะ
ซึ่งผมจะบอกว่าเป็นหัตถการที่ผมชอบมากอันดับต้นๆเลยนะครับ
ผมชอบมากเหมือนกันเออ
แล้วก็อย่างที่ที่รามาอย่างเงี้ยเราทำมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วเลยนะ
ครับ
เออ
เราเป็นแบบจะใช้คำว่าโรงพยาบาลรัฐบาลแห่งแรกเลยอะที่มีเครื่องทำกันถึงห้าทุ่มอะบางทีอะ
ครับ ครับ
เออคือคนไข้ก็จะติดใจก็กลับเข้ามาทำอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ตกลงคือกลัวเจ็บใช่ไหม แล้วเจ็บไหม
กลัวเจ็บ ก็ไม่เจ็บมากนะฮะ
อืม
มันเป็นเรื่องเทคนิคด้วยครับอืมมันเป็นเรื่องเทคนิคที่ทำ
อืม
ยังไงครับคุณหมอ
ด้วย คือหมายถึงว่ามันก็คือการตั้งค่า การเลือกความลึกของหัวความอะไรให้มันเหมาะสมกับสภาพผิวของคนไข้เนี่ย เขาก็จะไม่เจ็บ
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าก็คือนี่ตั้งใจว่าจะไปไปซ้ำไปซ้ำแต่เขาบอกว่าสักหกเดือน
ทำมากี่
คือ
มันมันทำได้เร็วกว่านั้นไหมคะคุณหมอ
เดือน
จริงๆแล้วเนื้อเนี่ยมันมันมันคือความร้อนไปกระตุ้นเนื้อเนื้อมันค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆผมจะบอกว่าหกเดือนไปแล้วดีกว่าเพราะว่าช่วงหกเดือนแรกเนื้อยังสร้างอยู่
อ๋อ
ไม่มีประโยชน์ที่คุณนุ้ยจะต้องไปเสียสตังค์เพิ่มขึ้นในช่วงเวลานั้น
อ่า
ครับ
ชอบมากนะ
อืมฮะ
รู้สึกว่ามัน มองแล้วมัน
มันธรรมชาติมันก็คือเราที่ตรงนั้นน่ะแล้วมันไม่ได้แบบปูดหรือเบี้ยวหรืออะไรอ่ะเราดูเฟรชขึ้นน่ะใช้คำว่าอย่างนั้น
ใช่ เออ นานๆเราจะได้เห็นนุ้ยสักทีนะครับช่วงนี้ดูดีดูดีขึ้นดูมั่นใจมากขึ้นมีความรักบ้างหรือเปล่าครับช่วงนี้
ซึ่งจริงๆก็อยากรอฟังเหมือนกันครับ
<laughs>
ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบความพอใจและสุนทรียศาสตร์อะจะใช้คำว่าอย่างนั้นนะคือถ้า
อืม
อ่า
เขารู้สึกว่าเขาพอใจและใช่มันก็คือใช่อืม
แป๊บหนึ่งนะฮะนึกขอถามแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้หมอ
เออ
skin หรือว่าเรากำลังอยู่ในชูรักชูรสหรืออะไร
<laughs>
อยู่ดีๆหมอก็เปลี่ยน
เปล่า
part ตัวเองมาให้คำปรึกษาด้านความรักกับนุ้ยแล้วอะ
หมอหมอหมอเนี่ยหมอเป็นได้ทุกอย่างแต่ทราบมาว่าเคยเคยเหมือนจะออกเดทหรือเปล่าหรือยังไง เล่าสิเล่าสินะนะอย่างนี้ใช่ละใช่ละข้อ่มูลฝ่ายข้อมูลเราถูกต้องมากถูกต้อง
ใช เป๊ะเวอร์อะ
ถามเรื่องออกเดทถามเรื่องออกเดทอ่ะ
ซึ่งผมรอฟังครับ
ใช่ใช่
ฮะ
ครับ
อยากฟังอะ
ครับ
อะไรไม่ว่านะพี่วูดดี้ชอบหน้าหมอที่สุดเลยอะ
เออ
หมอพร้อมละคือเป็นคุณหมอจริงๆอ่ะพร้อมที่จะรับรู้เรื่องราวในชีวิตของคนไข้
<laughs>
ธุระชาวบ้านคืองานของเรา
เออ
คือ
<laughs> อาจารย์ดุ๊กที่สุดมากครับ
คือเป็น ดีๆเขาก็แบบแบบแบบชอบเราอะไรเงี้ย
แล้วเขาติดต่อมาหาคุณ
คือการสื่อสารของเขากับเราอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราโดนคุกคามอ่ะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เราโดนคุกคาม
อ่า
เป็นห่วงเขาเลยนะเนี่ยต้องฟังเรื่องจากเขาแล้วรู้สึกว่าอืมเขาก็ต้องรอไปอีกนิดนึงนะฮะคิดว่ามีคิดว่ามีโอกาสนะ
ไม่หรอกครับผมว่าเดี๋ยวมัน มีผมว่ามีวันหนึ่งมันจะมามันก็มาครับแต่ถึงไม่มาแต่ถ้าเขาอยู่ได้อย่างมีความสุขมีความมั่นใจ
ใช่ไหม ใช่
confidence to be อ่ะ
อืม
เขาก็อยู่ได้
อืม
นี่แหละ confidence to be นี่คือนุ้ยนุ้ยอย่างแท้จริงเลย
ครับ ใช่ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอเนี่ยนะครับฝากอะไรถึงคนที่กำลังต้องการเติมความมั่นใจบนใบหน้ามีอะไรอยากจะแนะนำพวกเขาไหมครับ
ผมอยากจะฝากไว้สักสามอย่างครับอย่างแรกเนี่ยคือหัตถการความงามทุกอย่างเนี่ยต้องทำแล้วเรามั่นใจขึ้น
ครับ
นะครับไม่ใช่ทำจนไม่ใช่เราอะแต่ต้องทำเพื่อให้เรามั่นใจขึ้นมันคือการเสริมกันอันที่สองก็คือสำคัญก็คือคุณหมอไว้ใจได้ไหมผลิตภัณฑ์เชื่อถือได้ไหมอันนี้มันเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันและอันสุดท้ายเลยก็คือการรักษาให้มันตรงวัตถุประสงค์
อืม ครับ
อ่ายกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีสภาพปัญหาเรื่องริ้วรอยที่มันเกิดจากกล้ามเนื้อมันบีบ
อืม
แล้วก็ใช้โบเพื่อไปคลายกล้ามเนื้อจะมาขอว่าขอยิงยิงฉันจะไม่โบมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเกิดจากความผิดปกติที่กล้ามเนื้อหรืออย่างเช่นถ้ามันมีสภาพปัญหาว่ามันพร่องเนื้อมันน้อยลงคุณก็ต้องไปฟิลอ่ะจะโบไม่ได้รักษาให้ตรงกับสภาพปัญหาให้มันตรงกับวัตถุประสงค์
อืม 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 วันนี้ต้องขอบคุณน้องนุ้ยที่แวะมา WOODY FM นะขอบคุณหมอด้วยนะครับที่มา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะพี่วูดดี้
พูดคุย ให้ความรู้กับเรามากมายและขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม WOODY FM Special Confidence to be You นะครับ Presented by Merz Aesthetic ครั้งหน้าเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคนไหนมานั่งพูดคุยกับเราห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ